วันนี้ทำการแสดงที่ ตำบลนาผู้นะครับ กำจัดวัชพืชบางส่วนนะครับแล้วก็ขุดขนย้ายดิน ถมบริเวณด้านหน้าติดถนนนะครับเพื่อ ทำการก่อสร้างนะครับวันนี้ใช้เครื่องจักร SK 135 2 คันนะครับ พร้อมกับรถบรรทุกดำ7 คัน ระยะทางในการขนส่งประมาณ800 เมตรครับผม ถนนหนทางก็บ่อยากดีปานใดครับเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนก็ค่อนข้างจะลำบากแน่ ในการเดินรถหรือว่าขนย้ายดินนะครับ คันนี้125คันนี้135เต็มคันเต็มคิวนะครับ ขนย้ายดินแบบนี้ลักษณะงานก็ราคาค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนะครับ รถบรรทุกนี่ แรงครับ ออกได้หรือไม่ โอ้แรงนะคันนี้นะ ออกได้เฉย แรงครับแรง คันนี้ไม่มีสโลนะครับแต่ว่าเกียร์ เยี่ยมมาก ได้เกียร์ โอ้โห ต่อไปครับอันลูกบันดอน คันนี้ก็แห้ง210มาตรฐานสากลเลย ต่อทาง135บ้าวบอลนะครับเมืองหนองโอน รถใหม่ได้งานนะครับให้บริการพี่น้องรับรองถึงอกถึงใจกระแท้สมราคาสมค่าจ้างครับ บุ้งกีขนาด90 เซนนะครับ คันนั้นบุ้งกีขนาด85 เซนนะครับ หนีกันเยอะน้อย1 5 เซน ดินค่อนข้างจะ มีความชื้นสูงอยู่นะครับ อ้าวยับเข้าไปอันนั้น ตักซอยกันนะครับสองขั้น กะว่าเครื่องมือเสียมันได้บ่ต่ำกว่า100เที่ยว เอาคิวกันมานะครับเพิ่งสตาร์ทครับ ยามมื้อเช้าออกสตาร์ทสวยในจังหน่อย อ้าวมาเลยครับ ทางก็เริ่มบวมไปแล้วครับทางก็ค่อยดีปานใด135นี่หุ่นมันงามเลย สิบ่ของกันมาเนาะก็อยู่ใกล้กันแท้เนาะ ปากนกแก้วฝาท้ายฝาท้าย ฝาท้ายฝาท้าย เค โอ้แม่โคกับเฝ้า <laughs> เอายาวเข้าไป